เจริญสุขเจริญธรรมมายังญาติโยมพุทธศาสนิกทั้งหลาย คลิปนี้จะพูดถึงในเรื่องของ วิบากกรรม วิบากกรรมเนี่ย เป็นเหตุให้เกิด กิเลส วิบากกรรมเป็นตัวที่คอยผลักดัน ให้วิญญาณของเราเนี่ย ไป ปฏิสนธิในที่ต่างๆ วิบากกรรมหรือว่าวิบากจิตเนี่ยแหละ นะ คือ โดยปกติแล้วเนี่ย วิญญาณของเราเขาจะไม่ได้มีอำนาจอะไร นะ เขาจะไม่มีการไปการมาในที่ไหนๆนะไอตัวธาตุรู้นี่นะ ธาตุรู้นี่จะไม่ได้มีการมาการไปในที่ไหนๆ ไม่มีอำนาจใดๆ แต่ทีนี้ว่าเวลาที่เขาจะไปปฏิสนธิเนี่ย ก็ถูก ตัว บาปและบุญนี่แหละเป็นตัวผลักดันให้ไป ตัวบาปตัวบุญเนี่ยมันเป็นตัว วิปากวัฏ นะ ซึ่ง วัฏจักรของมันน่ะ มันมาจากไหน ตัววิบาก ตัววิบากก็มาจากกรรมตัวไหนเป็นตัวกรรม ตัวกรรมก็คือตัวสังขารธรรม ตัวความคิดนั่นแหละเป็นกรรมมโนกรรม เข้าใจไหมมโนกรรม ทำกรรมด้วยใจเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำกรรมด้วย ที่แยกออกมาก็คือ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใช่ไหม จริงๆแล้วถ้าจะมารวมถึงรวมลงไปเนี่ยมันก็คือมโนกรรมตัวเดียว เพราะว่าก่อน จะมาถึงกาย มาถึงวาจา มันมาจากไหนมันมาจากใจก่อน นะ พอใจเนี่ยใจมันทำกรรมเนี่ย วิบากมันก็ ย้อนเข้ามาถึงตัวจิต นะ ก็คือคิดเมื่อคิดแล้วก็เกิดอารมณ์ไง เมื่อคิดแล้วก็เกิดเวทนา เวทนาก็ เกิดพร้อมกับสัญญานะสัญญาก็ไปจำอารมณ์ตัวนั้นมา แล้วก็วนกลับมา เกาะอยู่ที่ตัวธาตุรู้เนี่ย ตัววิญญาณธาตุเนี่ย เห็นไหมนี่แหละการที่มันวนเกาะการที่มันมาเกาะอยู่เนี่ยนะไอ้ตัวขังอยู่ตัวเกาะอยู่เนี่ย ท่านเรียกว่าจิต ทีนี้วิบากกรรมมันต้องขังอยู่ในจิตของเราเนี่ย แล้วมันก็มีอำนาจ เพราะว่า จิตนี่มันทำงานตามขันธ์ นะ มันทำงานตามขันธ์ต่างๆ เวลามันแสดงตัวออกมามันขังอยู่กับวิญญาณก็จริง แต่เวลามันจะแสดงตัวออกมานะ มันก็จะเอาข้อมูลนี้ออกมาทางสังขารขันธ์ มันปรุง พอมันปรุงไปมันก็เกิดอารมณ์ไง ทีนี้ตัวธาตุรู้ของเราเนี่ยมันก็เลยวิ่งรอบไปตรงนี้ นะ มันไปรับรู้ทั้ง เจตสิกขันธ์เราเนี่ยไปรับรู้ที่สังขารขันธ์มั่งไปรับรู้ที่ รับรู้ที่ตัวอารมณ์ตัวเวทนาขันธ์มั่งอย่างเงี้ย เวลาที่มันอยากจะปรุงตัวไหนอยากก็ตัววิบากที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย วิบากของจิตมีอยู่แล้วเนี่ย เวลาที่มัน จะใช้งานเนี่ยมันก็ผลักดันออกมาที่สังขารไง มันเกิดเป็น สมมติว่าตัณหาตัณหานี่เป็นวิบากนะ เป็นวิปากจิตนะ ตัวตัณหาเนี่ยมันก็อยากมันอยากแล้วมันทำอะไรได้ไหมมันทำไม่ได้ มันอยากแล้วมันก็ต้องมีการปรุงแต่ง มันอยากเฉยๆมันไม่สามารถที่คิดได้นะ ตัวอารมณ์นี่มันคิดไม่ได้มันก็ใช้ให้สังขารคิดแทนนะ มันผลักดันให้สังขารขันธ์เนี่ยเป็นตัวปรุง พานำไป ทีนี้พอเราไปเนี่ยจิตมันไปกับตัวสังขารเนี่ย มันก็ต้องเอาวิญญาณไปด้วยดิมันเกาะอยู่ด้วยกัน นี่คือพลังของจิตกำลังของจิต นะกำลังของบาปของบุญ ภพชาติมันก็อยู่ในนี้แหละ เราจึงไม่เคยเป็นอิสระนะตัวธาตุรู้เราเนี่ยจึงไม่เคยเป็นอิสระเพราะกำลังของ วิบากจิตนะ เป็นตัวที่มันจะต้องเกาะกลุ่มกันอยู่ตลอด นะทีนี้มันจะใช้ตัวสังขารเป็นตัวนำทาง นะ ตัวอารมณ์นี่นำทางไม่ได้นะ ตัวอารมณ์มันเป็นฝ่ายรับเข้าตัวสังขารนี่เป็นตัวนำทาง และเป็นตัวที่จะสร้างอารมณ์ด้วย นะตัวสังขารเป็นตัวคิดอย่างสมมติว่า เราคิดว่าเราจะไปตลาดอย่างเงี้ย ในความรู้สึกเนี่ยอยากไปตลาดอยากไปตลาดก็ต้องใช้ความคิดแล้วตอนนี้ความคิดก็ต้องหาหนทางนะ จะไป รถมอไซค์หรือจะไปรถปิกอัพหรือว่าจะไปรถโดยสารนะ มันก็คิดพอคิดตกลงใจได้แล้วเนี่ยก็ไปวิญญาณเราก็รู้ตาม ดังนั้นแล้วการไปตลาดจึงสำเร็จ มันไปด้วยกันแล้วตอนนี้ การไปตลาดของเราก็เลยสำเร็จ ทีนี้ ถ้าเรา ไม่อยู่กับแบบการใช้ชีวิตแบบนี้นะ ถ้าสมมติว่า คนคนนั้นกำลังจะสิ้นลมหายใจนะ ก็ตัวสังขารนี่แหละ ที่มันจะต้อง เป็นตัวสร้างภพ เขาจะต้องแสวงหาและตัวที่จะนำ ตัวที่จะเป็นพลังให้แสวงหาคืออะไรก็คือตัววิบากที่เคยทำมานี่แหละคือตัวบาปตัวบุญนี่แหละ มันจะผลักดันให้ตัวความคิดเนี่ย ออกไปแสวงหา เมื่อลมหายใจขาดปุ๊บ ตัวความคิดเราไปจับอยู่ที่ตรงไหน จิตมันก็ ผลักดันวิญญาณไปด้วยนะมันแยกจากกันไม่ได้เนี่ย จิตกับวิญญาณแยกจากกันไม่ได้ต้องเกาะกลุ่มกันมันเกาะกันอยู่ตลอด ก็แยกไปวิญญาณก็ไปปฏิสนธิตามที่ความคิดเราได้คิด มันเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของภพชาติเนี่ยมันถึง ไม่สามารถที่จบลงได้ ถ้าหากเราไม่เอาตัวจิตตัวเนี้ย ตัว วิบากตัวนี้ออกจากธาตุรู้เนี่ย ธาตุรู้ก็จะต้องเป็นธาตุของเขาตลอดเป็นธาตุของจิตเป็นธาตุของวิบากอยู่ตลอด สังเกตดูได้ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงชาติหน้าก็ได้ นะ คืออยู่ๆเนี่ย มันเกิดขึ้นมาภายในนะโดยที่เราไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหูตาจมูกลิ้นกายนะ มันเป็นกิเลสภายในนะ ก็เกิดจากวิบากนี่แหละ เป็นกิเลสภายใน มันก็จะร้อนรุ่มละทำให้เราเกิดความคิด พอเกิดความคิดขึ้นมามันก็มาสร้างความอยากอีกความคิดก็มาสร้างความอยากความอยากก็มาสร้างความคิด มันอยู่ลักษณะนี้แล้วเวลาคิดขึ้นมา เพื่อที่จะให้สมอยากมันก็ไปทำตาม มันเวลาไปมันก็ไปด้วยกันอ่ะ ไปทั้งรูปทั้งนาม ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นคือเขาจะใช้ความคิดเป็นตัวนำความอยากจะผลักดัน ความคิดจะนำไปความวิญญาณสมมติว่าวิญญาณอยู่ตรงกลางเนี่ย ความอยากเนี่ย ความอยากเป็นตัวผลักความคิดเป็นตัวนำมันก็ไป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  แล้วการงานทุกสิ่งทุกอย่างความปรารถนาอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราปรารถนา มันก็จะสำเร็จ เป็นลักษณะนั้น มันจะทำดีทำชั่ว ก็เหมือนกันจะทำบาปทำบุญทำดีทำชั่วเนี่ย ก็เป็นลักษณะเดียวกันหมด คือเวลามันอยากขึ้นมาอารมณ์มันอยากขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวกิเลส ตัวกิเลสเนี่ย มันก็จะผลักดันให้เราอยากคิดหาวิธีการอยากคิดหา หลักการต่างๆเพื่อที่จะให้ได้ มาสนองเขาเนี่ย นะ วิบากทำให้เกิดกิเลสนะกิเลสมันก็ทำให้เกิดกรรมไง กรรมก็เมื่อทำกรรมแล้วก็เกิดวิบากอีก นะ มันก็อยู่อย่างนี้แล้วมันไม่ได้อยู่ในไหน มันเกาะอยู่กับธาตุรู้นั่นแหละ นะ ไม่มีใครที่จะมีปัญญาเอาออกได้ในจุดนี้ มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่รู้หลักการนี้ ว่าเราจะต้องเอาพลังตัวนี้ออกเอาพลังงานที่มันคอยผลักดัน ธาตุรู้ของเรานี่ออกนะ คือจิตเนี่ยทำให้จิตมันหลุดพ้นออกนะ พวกกรรมทั้งพวกวิบากทั้งหลายแหละที่เคยทำมาไม่ว่าจะภพไหนชาติไหนเนี่ย บุญก็ไม่เอาบาปก็ไม่เอาที่มันสั่งสมอยู่ คือมันไม่สามารถที่จะแยกกันได้นะ บาปกับบุญที่อยู่ในจิตเนี่ย ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้นะ เวลาแสดง เวลาที่มันแสดงผลน่ะ มันจะแสดงผลทีละอย่างอันนั้นมันแยกกันทำอยู่แต่เวลามันอยู่น่ะ มันอยู่ในที่เดียวกัน นะ มันสะสมอยู่ในที่เดียวกันถ้าจิตหลุดพ้นน่ะเมื่อจิตหลุดพ้นออกมาแล้วเนี่ยมันจะออกมาหมดทั้งบาปทั้งบุญ ไม่ใช่เราจะเอาบุญเหลือไว้แล้วเอาบาปออกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันไม่สามารถที่จะทำได้ แต่บาปกับบุญที่มันฝังอยู่ข้างในเนี่ย มันไม่ได้ออกมาพร้อมกันแม้แต่บาปก็ไม่ได้ออกมาพร้อมกัน มันก็ออกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เป็นลำดับแล้วแต่มันจะจัดสรรออกมา หรือว่าอันไหนมันมีกำลังมากน้อยที่มันออกมาได้ก่อนมันก็มาแสดงตัว ไหลออกมาทางมโนทวารไหลออกมาเป็นสังขารนี่แหละ มันเป็นอย่างนี้ เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ ซึ่ง โลกวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเราวิบากเราเนี่ยอยู่ตรงไหนวิบากเราก็คือจิตนั่นแหละอยู่ในจิตนั่นแหละ วิบากมันเป็นเรื่องของ อารมณ์ มันเป็นเรื่องของเวทนาขันธ์ที่สัญญาเขาไปดึง มาฝังเอาไว้กับธาตุรู้เนี่ยมันประกอบเกี่ยวกันอยู่ นะ วิบากก็เป็นอารมณ์แล้วก็เป็นกิเลสนั่นแหละที่จริงวิบากกับกิเลสเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันนะ วิปากวัฏกับกิเลสวัฏเนี่ย มันเป็นอันเดียวกัน มันเริ่มมาจาก ตัวสังขารที่มันปรุงเนี่ยกรรมวัฏเนี่ย กรรมวิบากกิเลสนะเป็นวิบากมันก็เป็นกิเลสนะ วิบากก็พัฒนาตัวขึ้นมาตอนที่มันนอนเนื่องอยู่เงียบๆเนี่ย มันก็ยัง ไม่แสดงตัว เราก็รู้สึกว่าเฉยไม่มีความร้อนรุ่มอะไร แต่พอมันแสดงตัวขึ้นมาเนี่ย นะ พอมันแสดงตัวว่า อยากได้อะไรนะ พอมันบอกว่าอยากได้ขึ้นมา มันก็ เกิดมีอาการที่มัน ร้อนรุ่มอยู่ในใจเรา มันก็จะผลักดันออกมาทางมโนทวารให้คิดปรุงแต่งหาวิธีการ เพื่อที่จะเข้าไปสนองความอยากของมัน นี่เป็นลักษณะของการทำงานระหว่าง กรรมวัฏ วิปากวัฏกิเลสวัฏ หมุนวนหมุนวนกันอย่างนี้ ทำกรรมแล้วเกิดวิบากก็หมายความว่า ถ้าเราพูดถึงเรื่องของขันธ์ก็คือ เมื่อ สังขารทำงาน มันก็เกิด เวทนาขันธ์เกิดอารมณ์ แล้วก็เก็บมาแล้วก็สัญญาก็ไปจำเอามาไว้ กับ ตัวธาตุรู้ นะก็ขังอยู่ในนี้ ถ้าเราพูดแบบเป็นขันธ์นะ ก็คือความคิดแล้วมาเกิดอารมณ์ความคิดนี่เป็น ความคิดเป็นกรรม เป็นผู้กระทำ อารมณ์นั้นเป็นวิบาก เป็นผลของความคิดอารมณ์เป็นผลของความคิด ผลของความคิดนี่แหละมันมาฝังอยู่ในธาตุรู้เนี่ยเขาเรียกว่าจิต ทีนี้จิตเมื่อมันแสดงตัวออกมามันก็เรียกว่าเป็น กิเลส นะ อารมณ์ที่มันฝังตัวอยู่เมื่อมันแสดงตัวขึ้นมามันก็เป็นกิเลสเป็นกิเลสก็เป็นให้ทำกรรมอีก นะ ไปทำกรรมก็คือทำแบบด้วยการคิดนั่นแหละ ทีนี้มันจะไปสู่วาจาหรือจะไปสู่กายมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ธาตุรู้ของเราที่มันเป็นธาตุที่บริสุทธิ์อยู่แล้ว แต่ว่า ด้วยความที่วิปากจิตเนี่ย ไปทำให้เขาต้องไปล่อนเล่ไปในภพน้อยภพใหญ่ ก็ด้วยเหตุว่าอำนาจของธาตุรู้เขาไม่มี เขามีแต่ความ รู้ที่บริสุทธิ์รู้แบบไม่รู้อะไรเลย <laughs> คือไม่รู้ว่ารู้อะไร มีแต่รู้อย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างรู้หมด แม้แต่ ถ้าเรา ลองดู รู้ผ่านตาเราก็ได้ รู้ผ่านตาเนี่ย สิ่งที่ตาเห็นเนี่ยมันรู้หมดเลยนะ คือไม่ต้องคิดอ่ะ ไม่ต้องคิดว่าเป็นไอ้นนถ้ามันเป็นไอ้นนไอ้นี่แล้วมันคิดแล้ว มันมีรู้อยู่หนึ่งเดียว อย่างพระอาจารย์มองไปเนี่ยเราเห็นต้นเสาเห็นต้นเสากับเห็นนาฬิกาเนี่ย เราไม่ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรหรอก ไม่ต้องบอกนาฬิกาก็เป็นของภาษาเราไม่ต้อง ไปเรียก แต่เรารู้มันเป็นรู้อันเดียวกัน ลักษณะของรู้นี่รู้อะไรมันก็เป็นแค่รู้ไง แต่เราไปใส่ชื่อตรงนั้นตรงนี้ให้มาอันนั้นมันเป็นเรื่องที่มนุษย์เราสมมติภาษาขึ้นมาใช้เพื่อสื่อสารกัน นะ รู้เนี่ยมันมีรู้หนึ่งเดียว รู้อะไรรู้เสมอเลย นะ ในตรงนี้เนี่ยมันจะมี ลักษณะของ ผู้ที่หลุดพ้นแล้ว อาการมัน จะเด่นชัดมากเลย คือตอนที่ พอจิตมันหลุดใหม่ๆเนี่ย สภาวะของเรามันเปลี่ยนไปเนี่ย สายตาเรานี่มองเห็นอะไรนี่มันจะเสมอกันไปหมดเลย มันไม่มีหรอกไอ้นั่นสูงอันนี้ต่ำ คนนั้น กระจอกงอกง่อยคนนี้สูงส่งคนนั้นยศใหญ่ คนนั้นเศรษฐีคนนั้นยากจนมันจะไม่มีเลย มันจะละลายอคติ นะจะละลายอคติธรรมได้ทั้งหมดเลย มันจะไม่มีการเปรียบเทียบไง คือ ไม่มีการเปรียบเทียบว่าไอ้นนดีไอ้นี่ชั่วมันจะไม่มีตรงนี้เนี่ยมันจะชัดมาก ที่ท่านว่า มานะเก้าเนี่ยเป็นสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ย เป็นธรรมที่พระอรหันต์ ละได้เนี่ย มันก็จะจุดนี้แหละ เพราะฉะนั้นอคติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ ธรรม ชั้นต่ำๆที่สามัญชนคนธรรมดาเราเนี่ยจะมาละได้นะ มันเป็นมานะใช่ไหม เราเอามาพูดกันมาสอนกันอยู่โอ้ยคนนั้นลำเอียง อย่างนี้อันนี้ลำเอียงไม่มีความเป็นธรรม มันพูดได้มันสอนกันได้ แต่ถ้าไม่ใช่ระดับ ผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะละได้ เป็นสังโยชน์เบื้องสูง นี่แหละมันจะเห็นเด่นชัดตรงนี้ นะ ดังนั้นแล้วให้เราเข้าใจตรงนี้แหละว่า กรรมทั้งหลายวิบากทั้งหลาย ที่เรามีอยู่หรือที่เราได้รับอยู่ปัจจุบันเนี่ยอย่าง ตัวของเราชีวิตของเราทุกวันนี้ก็เป็นผลของ มันก็เป็นวิบากนะ มันเป็นวิบากของภพชาติที่แล้วมา ตอนนี้เราเป็นวิบาก เราเป็นวิบากแล้วความคิดของเราทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเป็นกรรม เป็นตัวผู้ที่จะสร้างกรรมใหม่ ดังนั้นจะสร้างกรรมอะไรเนี่ยให้ระวัง ระวังด้วยตัวความคิดของเราเนี่ย ถ้าจะเป็นกรรมก็ให้มันเป็นกรรมดี อย่าถ้าคิดไม่ดีมันจะเป็นวิบากกรรมที่ไม่ดี มันไม่ไปไหนแน่ มันฝังอยู่นี่แหละ แล้วมันจะคอยผลักดันตัววิญญาณของเราเนี่ยให้ไปปฏิสนธิภพแล้วภพเล่าชาติแล้วชาติเล่า ไม่มีที่สิ้นสุด นะ นี่แหละเป็นเรื่องของวิบากเป็นเรื่องที่สำคัญมากมันเกิดจากไหนก็เกิดจากกรรมกรรมนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของวาจากายกรรมวจีกรรมเลย ออกจากมโนกรรมทั้งนั้น เราจึงต้องคอยระวังความคิด เนี่ย เห็นความคิด มีสติ ดูอยู่รู้อยู่อย่าวิ่งตามความคิด เมื่อสร้างกรรมเมื่อความคิดเป็นตัวสร้างกรรมแล้วมันก็จะเกิดวิบาก วิบากก็จะผลักดันวิญญาณให้เราไปถือปฏิสนธิ นะ นี่แหละเข้าใจตามนี้แหละ เท่าที่พูดมาก็คิดว่าน่าจะเข้าใจดีแล้วล่ะ เวลาก็ เห็นสมควรแล้วนะ คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อน